นี่ครับบรรยากาศนะครับ ตอน เลยเที่ยงนะครับเลยเที่ยงแล้วนะครับ ฝนตกหนักนะครับวันนี้ ฝนตกหนักนะครับแต่ว่าตอนตกมาวันแรกก็หนักนะครับ ก็เหมือนกับวันแรกนะครับนี่ก็ตกมาประมาณ4 ครั้งได้แล้วนะครับ ทำอะไรก็ทำเลยครับนะครับทำอะไรก็ทำเลยนะครับ ถ้าทำแล้วดีก็ทำนะครับ แต่ถ้าคิดหลงเชื่ออีมิจฉาชีพต่างๆที่คิดลักคิดขโมยเนี่ยนะครับมันเป็นภัยร้ายต่อสังคมจริงๆนะครับ เพราะว่า ถ้ามันเฝ้าฆ่าเจ้าทรัพย์ก็จะเป็นอันตรายนะครับเป็นอันตรายจริงนะครับใครไม่รู้ไม่เห็นนะครับเป็นอันตรายแบบโจรชอบเจ้าทรัพย์มันเฝ้าลักทรัพย์ยกเขาใส่ร้ายเจ้าทรัพย์ฆ่าเจ้าทรัพย์ตายได้เลยนะครับ มันไม่ได้ตายดีนะครับไม่ได้ตายดีได้เลยนะครับอันตรายมากนะครับ การที่ว่ามีมิจฉาชีพที่ลักที่ขโมยยกเขาลักล้วงตังค์นะครับ หรือมันคิดหาใครคิดลักคิดขโมยที่มันเฝ้า ลักขโมยนะครับ 10% ก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นอันตรายมากนะครับมันมีระบบที่ครบครันนะครับ ในการเป็นโจรมิจฉาชีพอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ ผมจะส่งประกวดนะครับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมิจฉาชีพที่ว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยคือมันก่อเหตุการณ์ลักขโมยที่นี่นะครับเป็นระบบนะครับ เป็นการเฝ้าลักเจ้าทรัพย์เป็นการระบบ แบบระบบชู้ระบบ มีสองคนที่ อีกสองคนที่ว่ามันยังเข้าในครัวในบ้านได้อยู่อะไรแบบนี้ครับมีลูกจ้างเก่าๆสองตัวเก่าๆแรกนะครับ ที่มันยังรักแกงไม่ได้ในส่วนของมันแล้วก็เป็นการมาแทรกแซง หาค่าจ้างอะไรแบบนี้ก็ยังอันตรายอยู่ครับสองตัวนั้นครับเพราะว่าชีวิตร่างกายของมันเนี่ย จะคิดเองด้วยในการไปปลุกปั่นลูกจ้างที่รักมิจฉาชีพอยู่นะครับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับเราต้องตัดเป็นระบบระบบไปนะครับระบบ ที่มันแทรกแซงเข้ามาในธุรกิจนะครับถ้าเราจะประกอบการธุรกิจแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีคนดูให้ก็อันตรายครับพอมีคนดูให้แต่ว่าถ้าจิตใจเขาไปในทางคนที่รักที่ขโมยเป็นเรื่องดีมันก็ลำบากนะครับเจ้าทรัพย์นะครับการประกอบการธุรกิจมันก็ลำบากนะครับถ้าไม่มีหลักฐานเลยนะครับมันก็อันตรายนะครับ มันก็ช้านะครับมันก็ช้าครับ วันๆนะครับใครก็ไม่รู้ไม่เห็นใช่ไหมครับอยู่ในปูนครอบแบบนี้ใครก็ไม่รู้ไม่เห็นใช่ไหมครับ เฝ้าลักเฝ้าขโมยก็อันตรายนะครับ ฆ่าเจ้าทรัพย์ วางยาอะไรได้มากมายนะครับ รับตังค์อะไรมากมายนะครับ ให้เจ้าทรัพย์นอนหลับอะไรได้มากนะครับ เคยเกิดเหตุการณ์นะแบบนี้ครับ มันเป็นอันตรายจริงๆนะครับไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ ถ้าไม่รับฟังเจ้าทรัพย์ก็อันตรายจริงนะครับ ที่มิจฉาชีพได้ก่อเหตุการณ์นะครับ แต่ยังมีนะครับยังมีที่ไอ้ที่ต้องเราต้องกำจัดที่มันแทรกแซงเข้ามานะครับ เพื่อกักบริเวณให้มันออกไปสู่ พอมันออกไปสู่ร้านค้าที่มันจะไปยืนขายตรงนั้นนะครับมันก็ไปปลุกปั่นลูกจ้างขี้ลักนะครับเพราะว่ามันจะลักให้ได้ส่วนของมันหรือว่าจะมายืนให้ได้ส่วนที่มันจะได้ค่าจ้างใช่ไหม เหมือนว่าใครจะรักก็รักนะครับแล้วแต่ส่วนตัวใครเป็นยังไงนะครับ นะครับ ที่มันเกิดเหตุการณ์ที่นี่นะครับผมจะบอกให้ตรงนี้ครับ ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับมันเป็นมิจฉาชีพนะครับ มันอันตรายจริงนะครับ ที่มันเกิดขึ้นที่นี่นะครับเหตุการณ์ที่รักมิจฉาชีพลูกจ้างชุดรักที่ขโมยรักลวงตัง รักยกเขาไปทั้งหมดนะครับ ยกเขาทั้งหมดแล้วระบบมันยื่นแจ้งยื่นตังให้แล้วก็รักลวงตังนะครับทั้งหมดร้านเลยครับ แล้วทุกชิ้นทุกอย่างนะครับทุกวันรักทุกวัน ทำมานานด้วยนะครับเหตุการณ์ที่ให้เห็นก็มีอยู่บางส่วนแค่นั้นนะครับ ระบบลูกจ้างเก่า คบคิดกับตัวรักแกงเที่ยงเย็นก็เหมือนกันนะครับย้ายเข้าบ้านเข้าครัวนะครับ มันมี อีกสองคนนะครับอีผู้หญิงมีอายุแล้วนะครับ ที่มันเป็นลูกจ้างเก่าแล้วก็มันเป็นตัวรักแกงเที่ยงเย็นนะครับ มันจะรักได้ส่วนของมันนะในการมา มันไม่มีที่ไปแล้วมันก็คิดว่าค่าจ้างแล้วมาหาการทำแกงตักรักกินไปนะครับ มันจะบีบแม่ค้าก่อนนะแม่ค้าก็ให้ทำแกง มันก็มาเที่ยงเย็นนะครับทำเที่ยงเย็นนะครับตักรับไปออกจากร้านค้าว่าใครไม่รู้ไม่เห็นนะครับอีตัวนั้นตัวแรก นะครับ มีอายุหน่อยแล้วครับ อันเข้าบ้านเข้าครัวไม่ได้ครับผมไล่ประจำนะตัวนั้น แล้วก็ลูกจ้างเก่าเนี่ยนะครับ ร่างกายมันจะคิดเห็นด้วยในการปลุกปั่นลูกจ้างที่รักนะครับ น้อยมันมากก็จริงนะครับ ในความคิดแบบนี้ที่มันไปรวมกันนะครับ แต่เราก็ต้องจัดการเลือกที่จะเป็นนะครับเราได้มนุษย์คิดเป็นในการ เป็นแบบนั้นไม่ได้นะ เพราะเราต้องทำมาค้าขายสุจริตนะครับ ต้องทำงานต้องทำมาหากินต้อง ดูให้มันครบขอบเขตหลักทรัพย์นะแล้วก็ทำมาหากินให้มันสุจริตนะไม่ใช่คิด เรื่องลักเรื่องขโมยได้ทุกวันเป็นเรื่องดีไม่ได้นะ มีร่างกายคิดแบบนั้นไม่ได้นะครับ โอ้ยฝ่ายที่มันคิดแบบนั้นมากมันก็ต้องมีฝ่ายที่คิดต่างอย่างนี้นะครับ ถ้ามันเป็นการแทรกแซงเข้าบ้านเข้าครัวได้ก็จะอันตรายนะครับ เรื่อง ลูกจ้างเก่าๆ3ตัวนะครับ ที่มันปลุกปั่นกัน แล้วก็มันไปถึงการที่ว่าลูกจ้างตัวที่3เนี่ยคิดลักคิดขโมยยกเขาลักล้วงตังไปร่วมกับอีกตัวอีกคนหนึ่ง นะเพื่อมาลักยกเขาลักรับตังที่ล้วงลักไปทุกวันนะครับลักของทุกชนิดวันหลายพันบาทนะครับ วันหนึ่งก็จะมีชู้รักของมันด้วยนะครับจ่ายตังค์ไม่ครบค่าของแล้วก็ มันก็มาแยกมาลัก วันหนึ่งมันก็จะลักเป็นหลายพันบาทจริงๆนะครับ มันทำมานานนะครับทำมานาน แต่ว่าเนื่องจากผมไปทำเรื่อง พุทธรูปพุทธศิลป์อยู่นะครับก็แม่มันปะปนในเครื่องมาก่อนนะครับก็ต้อง คิดทยอยออกทยอยออกหมดนะครับ ก็ต้องมาทำ เรื่องมันเนี่ยนะครับเรื่องมันลักขโมยครับ ว่าเราคิดว่าเราไปถึงจุดที่ก็ซื้อแพงแล้วนะครับเราไปถึงจุดที่แพงแล้ว ถ้าจะมีแท้ๆเพื่อเรา จะซื้อนะครับก็เราไปถึงจุดนั้นแล้วนะครับ แล้วร่างกายเราก็ บาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับนกบางทีนะครับก็ ไม่ได้คิดอะไรแล้วนะครับบางทีในยุคนั้น ช่วงนั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้มาทำพอมาทำก็เนี่ยทำให้เห็นนะว่า กระบวนการคิดรักลูกจ้างขี้รักขี้ขโมยครบชูมเป็นยังไงนะครับแล้วก็ลูกจ้างเก่า มันแทรกแซงเข้ามารับเรื่องราวปลุกปั่นนะครับก่อนหน้านะ มันก็ยังแฝงตัวเข้ามาอยู่นะครับ นี่ไงครับผู้ประกอบการธุรกิจส่วนตัวแก่ตัวไปนะครับ สิ่งรอบๆนะครับบางทีนะครับ ในปริญญารอบบางทีมันก็ผ่านอันตรายนะครับ อันตรายหรอกมันต้องทนกับการลักขโมยนะครับ แล้วมันทำให้เสียหายนะครับการลักขโมยแล้วก็มันฆ่าเจ้าทรัพย์ทำให้เสียหายนะครับ โครงการสุจริตนะครับพอแก่ตัวไปนะครับคนแก่แล้วนะ เห็นไหมครับคนที่มันขี้ลักขี้ขโมยเนี่ยมันจะ เสียนิสัยมันเสียนะครับ เป็นมิจฉาชีพนะครับ ผมจะพูดนะครับตรงนี้ครับ ว่าไอ้ชู้รักไอ้เปรตอันนี้เป็นชู้รักลูกจ้างขี้รักนะมันเป็นเปรตชู้รักนะครับ พื้นที่ตรงนั้นน่ะหลังต้มหมูแล้วก็โซนข้าวสารตรงนั้นนะครับมินไปเลยนะครับเนื่องจากมันมาเฝ้า เพื่อรอรักจ่ายตังค์ไม่ครบที่แล้วก็ลูกจ้างที่รักไปคิด ของให้กับมันรอที่จะจ่ายตังค์ไม่ครบแล้วก็มันรอ จับจูบอะไรกันตรงนั้นนะเมื่อก่อนนะครับพอไม่ได้ทำเรื่องนะ ให้ดูนะครับ แล้วก็พอรู้ว่ามันลักขโมยนะครับต้องจ่ายตังค์ไม่ครบ มันรู้ทีมันมาคิดลักขโมยนะครับยกเขาลักหลวงตังนะครับปองร้ายเจ้าทรัพย์นะครับ เราไม่กลัวแล้วครับเพราะว่าเรามีของที่คิดว่า มีมูลค่าสูงอยู่แล้วครับถ้าเราจะซื้อในด้านนี้ครับก่อนผมก็เคยคิดนะครับด้าน ภาคประชาชนนะครับที่จะซื้อให้ได้สักวันหนึ่งแต่เราก็ยังซื้อไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมมามีเองเยอะนะครับ เลยไปถึงจุดที่แท้จริงนะครับก็ไปถึงจุดที่เขาเรียกว่าซื้อแพงแล้วนะครับก็มาศึกษาดูนะครับมันก็ปะปนในเครื่องไม่ได้จริงนะครับปรากฏนะครับ ก็ไม่จะเสียอารมณ์นะครับ นี่ก็ต้องมา ให้มันรวมกันเลยนะครับ มันรวมล้อมของเราเลย ทุนเสียไปหลายตังค์อยู่แล้วเป็นล้านอยู่แล้วหลายพัน แค่10%นั้นนะครับที่มันคิดรักครับคนอื่นอ่ะเป็นร้อยคนอ่ะก็ไม่ได้คิดรักนะครับแต่ว่าถ้า มันนิสัยเสียของมันที่ลูกจ้างที่รักมันก็จะเดือดร้อนนะครับ การที่เกิดขึ้นนะครับ